ครอบครัวพ่อสมเพชรครอบครัวพ่อไพวัน ครอบครัวพ่อแก้วครอบครัวของทั้งตัน อ่ะพ่อโอบี้ เนาะเฮเซนเฮเซน เรื่องราคาน้ำราคาเบียร์เป็นกันเองเด้อทางเจ้าภาพใจใจดีเพิ่นว่า ขายอยู่อนนะนอกเพิ่นขายสองแสน ว่าขายอยู่นี่เพิ่นขายแต่แสนห้าพี่น้อง <laughs> เนาะ พิเศษพิเศษเลย เนาะเฮเซนเฮเซน นั่น เต้นกับเจ้าภาพใหญ่เพิ่นก็ได้จ้า <laughs> ทางเจใหญ่ใจดีเพิ่นว่าซอกคู่ให้เด้อเส้นผู้บ่าวน้อยแถวนี้มีบ่ว่าเส้น <laughs> โอ้ย อ่าเส้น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 อ่ะลูกไผ่ผัวมันเด้อ คบกันแล้วบ่นี่ เออ เป็นจังไดสาวแม่เฮืองลีเป็นจังไดมีกันแล้วบ่เออ ยังไผ่ยังอะพ่อไข่พ่อผู้วี อ่านะ พ่อวันดี เนอะยังสามท่านเอาคณะกรรมการซอกไปได้อซอกผู้สาวให้ได้สามคนเด้อ เออ พ่อใหญ่ไปเต้นนะผู้สาว ไปเต้น ไปเต้นก่อน ไปเต้นไปเต้น เว้ายากเดี๋ยวผู้พาไปได้มือแรงนี่ <laughs> ไปฟ้อน บ้าเว้ายากแต่พอเท่านี่ <laughs> อ่ะคบกันแล้วบ่ อ่ะยังอ่ะยังไผนี่ อยู่ใส่พ่อผู้วีมีแล้วบ่คู่ฟ้อน อ่า ซอกผู้สาวสะพันสะพันยิงบ้านน้ำแปะ เออ ไปหาครูเพื่อนเนี่ย พ่อไข่มีหรือบ่พ่อไข่นี่ เอาฟังดนตรีเฮาสตาร์ทกันมาดิ
เอายกสองต่อกันแล้วกันเด้อ สาวเมืองสังทองเรียบเข้มของน้องงามหนักหนาสาวบ้านอ่างสัมพนางามแท่นาบ้านดอนแกงหมอ ถ้านาสางหินปากบ่อน้ำลิลสังงามแท่นอ สกายก็เพิ่งนาปอ วันซอกอ่างน้อยขวัญใจ นาสาโคกแห่ด้านเหือแพ้เส้นทางรถจอเป็นละจังใดเด้สาวสนออย่าลืมอายมาทางไกล หวานไม่ปากสังห้วยต้มสาว ดังน้องอยู่จังใด บ้านถ้วยห้วยลาขวัญใจมักถามสร้างใบว่ามาคนนี้ ว่าวงดนตรีสุปเปอร์สองสีไอมาขอจองหินดำท่านาคามน้องเพียลาดเนื้อทองน้องจงสุขี ให้เหนือให้ใต้ปากแจงควันใจหินสิวคนดี น่าสาวงามดาวไห้แห่งนี้บุญประจำปีพบกันนอนอ สาวเมืองสังทองงามของสายผู้พนังสาวบ้านนา หอยปังสื่อเสียงดังวีรสนสี ทอง นาเชื่อบ้านครัวน้องบัวส่งหอยยิ้มบานนาเมียงนาลาดนาตาอีกบ่นานจะหวนคืนมา เอาเสิร์นเกี่ยวกันนะเด้อเกี่ยวกันนะเด้อ ว่าวงดนตรีช่วยสองเสียงไอมาขอจองหินดำท่านาคามน้องเพียลาดเนื้อทองน้องจงสุขี ให้เหนือให้ใต้ปากแจงควันใจหินสิวคนดี น่าสาวงามดาวไห้แห่งนี้บุญประจำปีพบกันนอนอ สาวเมืองสังทองงามของสายผู้พนังสาวานนา หอยปังสื่อเสียงดังวีรสนสี ทอง นาเชื่อมบ้านครัวน้องบัวส่งหอยยิ้มบางนาเมียงนาลาดนาตาอีกบ่นานจะหวนคืนมา